วันนี้โหยุ่งโหยุย จะมาดูผมงอก ให้ดูผมงอกนะ เยอะมากเลยอะ เนี่ยผมงอกเยอะมากเลย เขาจะมาย้อมผมแล้วทุกคน เขาจะมาย้อมผม ด้วยอันนี้โอเคโอเคอะจะได้ผลไหม เพราะผมยาวเนาะจะใช้2 ซอง ซื้อมา2 ซอง แต่ตรงนี้สีไม่ค่อยเข้มอะ ได้มาตรงนี้ทำไมมันอยู่ในซองแล้วมันสีมันเข้มจังเลย มันจะเข้มกันไปเปล่าไม่รู้นะ มา จะย้อมผมนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะ มาช่วยหน่อย ไม่มีคนช่วยย้อมผมนะต้องย้อมเองดู เนี่ย ขาวเยอะมากเลยอะ ขาวเยอะเลย ตรงโคนผมมันเนี่ย ไปย้อมคนเดียวประสบความสำเร็จไหม ครีมย้อมผมโอเค เขาบอกว่ามาจากธรรมชาติมาจากดอกอัญชันเนาะ แล้วก็สม ใช้ดูนะจ๊ะ เดี๋ยวจะใช้โอเคนี่ดูนะ ไปซื้อมานะ ซองละ45 บาท ซองละ45ราคายังติดอยู่เนี่ย ซื้อมา45 บาท เขามีถุงมือมาให้ด้วย เขามีถุงมือมา เขาต้องเอาเทใส่ถุง ต้องเทใส่อะไรก่อนไหมอ่ะ ตัดเลยนะ 2 ซอง จะมาย้อมดูเป็นไง เนาะ ย้อมคนเดียว อยากลอง อยากลอง อยากรู้ อยากเห็น ไหนนะถุงมือ จะได้เปล่า มาช่วยย้อมผมให้หน่อยเร็วทุกคน ผีบ้าผีบอเนี่ย ผีบ้าผีบอ เอาเราก็ บีบใส่ฝ่ามือดูนะ เอาทำไมออกมาขาวๆเนี่ย มันต้องออกมา2 สีใช่ไหมอะ เพราะว่าผมเยอะเหลือเกินอะ มันไม่มีฟองอะทุกคน หรือว่าเราต้องเอาผงเปียกน้ำก่อน ฮะ มันก็ไม่บอกนะอ่านอะ หรือว่าอ่านไม่ทั่วไม่ถึง <laughs> มันไม่มีฟองมันจะติดผมให้เราไหมเนี่ย ผมน่าจะเป็นสีน้ำตาลไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องไปเอาอีกซองดีไหมอ่ะ สองซองกูไม่พอ ทำคนเดียวนะเนี่ย จะแพ้หรือเปล่า กลิ่นมันก็พอสมควรนะ ยังเห็นขาวอยู่ไหมทุกคน ฮะ ยังเห็นขาวอยู่เปล่า เดี๋ยวเราไปเอามาอีกซองนะสองซองแล้วนะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ เดี๋ยวไปเอามาอีกซองนึง ต้องดูกระจกนะทุกคน ไม่ดูกระจกมองไม่เห็นนะ การอยากสวยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ <laughs> ไม่ใช่เรื่องยากหรอกโอ้ยพูดผิดนะคะพูดผิดนะคะทุกคน แบบว่าอยากสวยแต่อยากประหยัดอะ ทุกคนเข้าใจไหมเนี่ย วันที่25เขาจะไปงานปอย25 26เขาจะไปงานปอยเขาไปงานปอยแล้วเขาอยากให้ผมสวยๆหน่อย ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะทุกคน ว่ามันเห็นผมขาวอยู่ไหมอ่ะ ช่วยดูให้หน่อยนะ โอ้ยไม่สะอึกอ่ะเนี่ย อาบน้ำเสร็จเป่าผมเสร็จแล้วมาให้ดูเนี่ย เห็นผมขาวอยู่ไหม รู้สึกว่าดีขึ้นกว่าเก่าอ่ะใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวใส่แว่นดูก่อนนะ ดีกว่าเก่าหน่อยเนาะดีกว่าเก่าเนาะ มันดำหรือมันน้ำตาลนะมันมืดอาบน้ำเสร็จมืดไปหน่อย ก็เลยมารู้ว่ามันดำหรือมันขาว <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูอีกทีนึง เดี๋ยววันนี้ก็เอาให้ดูอย่างนี้ เอาดูข้างหลังให้หน่อย
เป็นไงบ้างอ่ะ <laughs> เนาะไม่เห็นผมขาวแล้วใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะดูอีกทีนะตอนเช้าอะว่า ออกมาเป็นสีไหนเนาะสะอึกทำไมเนี่ย โอ้ยสะอึก สะอึกก็จะทำคลิปอยู่เนาะ คนมันอยากเห็นนะเนาะ ก็เลยถ่ายดูทีเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกทีนะ <laughs> คืนนี้หลับฝันดีนะคะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกทีนึงนะ บ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้ต่ออีก ต่อให้ดูตอนเช้าว่าจะเป็นยังไงนะ
นี่จ้าหลังจากที่ทำสีผมหมดแล้วนะ นี่ ทำสีผมหมดแล้วประมาณนี้นะจ๊ะ3 ซองนะจ๊ะทุกคน ทำไมมันออกเป็นสีดำๆอ่ะมันไม่เห็นสีน้ำตาลเลยอ่ะ <laughs> ทุกคนว่าไหมอ่ะ แต่ก็ดีนะปิดผงขาว ขาวไปเยอะมาเห็นไหม ข้างบนมีเห็นขาวอยู่ป่ะทุกคน ยอมแบบทุลักทุเลหน่อยนะ เนี่ยมือเลอะล้างยังไม่ค่อยออกเลยเนี่ย <laughs> ค่อยๆจางไป แบบเลอะที่มือสองข้างอ่ะ <laughs> ไปละเตรียมตัวไปข้างนอกนะจ๊ะเนี่ย ย้อมสีผมง่ายๆด้วยโอเคนะคะ บ๊ายบาย